จากสุรินทร์ค่ะขยับไปต่อที่ศรีสะเกษค่ะคุณผู้ชมค่ะที่ศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษค่ะนายอนุรัตน์ธรรมประจำจิตท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้รับบริจาคเงินและข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นบ่ว่าสิเป็นข้าวสารอาหารแห้งตลอดจนน้ำดื่มเพื่อนำไปซอยเหลือผู้ประสบภัยในภาคใต้ที่ผ่านมาซึ่งขณะนี้อยู่ในช่วงของการเยียวยาและก็ฟื้นฟูค่ะโดยมีหัวหน้าส่วนราชการชมรมแม่บ้านดีเด่นแห่งชาติจังหวัดศรีสะเกษและคณะกรรมการเหล่ากาชาดได้ร่วมกันลำเลียงขึ้นรถบรรทุกเพื่อนำไปสมทบที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบสามอุบลราชธานีโดยทางท่านผอ.เมืองจังหวัดศรีสะเกษค่ะเพิ่นบอกว่าด้วยความห่วงใยในความทุกข์ยากและความลำบากของพี่น้องชาวใต้ที่ประสบปัญหาอุทกภัยเทื่อใหญ่ในเทื่อนี้โดยเฉพาะที่พี่น้องนะคะชาวหาดใหญ่ที่กำลังอยู่ในช่วงของการฟื้นฟูและก็เยียวยาทางจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นได้ร่วมกับภาครัฐภาคเอกชนระดมความซอยเหลือเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้โดยเปิดรับบริจาคเงินจากผู้มีจิตศรัทธาเพื่อนำไปซอยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งปัจจุบันนะคะมียอดเงินบริจาคตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเป็นต้นมาร่วมกันแล้วห้ามื้อค่ะเป็นจำนวนเงินก็คือประมาณ ห้าหมื่น บาทนั่นเองค่ะ